สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Aliz Club ค่ะ มาฟังเรื่องราวผ่านความหมายจากไพ่กันนะคะ Topic Random วันนี้คือคำขอโทษจากคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ ขอบคุณสำหรับทุกๆการ support นะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตามฝากด้วยนะคะ พร้อมแล้วขอเช็ค Energy นิดนึงนะ เราจะหยิบตัวอักษร 7 ตัวนะคะ ตัวอักษร 7 ตัวนี้จะเกี่ยวข้องอะไรบางอย่างกับคุณได้นะคะ มีตัว G ตัว U ตัว T ตัว C I N แล้วก็ P นะคะ มา ลองมาฟังพลังงานทั่วไปนิดนึงกันหน่อยเนาะ อุ๊ปส์ มาแบบรวดเร็ว โอ้ <laughs> Wheel of Fortune ค่ะ คิดถึงเนาะ เจอกันบ่อยช่วงนี้ อู้ Justice ด้วย ใครที่มองในเรื่องของงานการเอกสารนะคะ หรือความก้าวหน้าในชีวิตเนี่ย โดยเฉพาะถ้าใครมีอะไรที่แบบเป็นเคสไปติดต่อ แล้วเหมือนคุณคาดหวังว่าอยากให้ผลที่เกิดขึ้นน่ะเป็นไปในทางที่ดี เช่นอาจจะเป็นเรื่องยื่นกู้ก็ได้เนาะ ขอเลื่อนตำแหน่ง ขอปรับเงินเดือน ขออะไรสักอย่างที่คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย สิ่งเนี้ยมันควรจะเป็นของคุณอะ มันเหมาะสำหรับคุณนะคะ พวกคำขอคำอธิษฐานที่มาจากจิตใจที่คุณตั้งเอาไว้ดีแล้วเนาะ หรือว่ามีความประพฤติปฏิบัติชอบดีอะค่ะ คือแบบถ้าเป็นพนักงานก็คือแบบตั้งใจทำงานให้กับบริษัทนี้มาอย่างยาวนานแล้วเนาะ อาจจะอยากคุยกับผู้จัดการสักนิดนึงถึงการโปรโมทหรือตำแหน่งงานที่คุณสนใจอะไรทำนองเนี้ย คุณมีโอกาสที่จะได้นะ มันเป็นฟีลลิ่งของการที่โชคชะตาของคุณจะเกิดการเปลี่ยนแปลง แต่การเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันเกิดมาจากผลที่คุณทำเอาไว้ก่อนหน้านี้นะคะ แล้วเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอะ ทวงคืน สิ่งที่แบบถูกต้องเหมาะสมแล้วก็ยุติธรรมสำหรับคุณเสียทีนะคะ อาจจะแบบถูกดองมานานเนาะ หรือว่ามันอาจจะเป็นคำขออะไรก็แล้วแต่ไม่รู้แหละที่คุณขอไว้นานแล้วอะค่ะ ช่วงนี้มีโอกาสมากๆเลยที่สิ่งที่คุณนึกคุณฝันคุณตั้งใจที่คุณอยากได้ มีโอกาสจะเกิดขึ้นนะคะ โชคกำลังเข้ามาเนาะ มาค่ะ random คลิปนี้นะคำขอโทษจากคนที่เคยทำให้คุณเสียใจ เหมือนพี่ตัวอักษรอยากจะบอกว่าให้คุณอะ เชื่อในสิ่งที่คุณตัดสินใจนะ เช่นสมมุติว่าถ้าเหมือนมี feeling อยากหา job เสริม อยากหางานเสริม หรือว่าไปเห็นอะไรที่รู้สึกเหมือนว่ามันเป็นความเป็นไปได้สำหรับคุณอะที่คุณกำลังจะออกจาก comfort zone หรือว่าแบบเห็นลู่ทางอะไรใหม่ๆในชีวิตอะ พี่ตัวอักษรมาบอกว่าให้ลองดูนะคะ มันอาจจะเป็นสิ่งใหม่ที่เข้ามาแล้วทำให้แบบชีวิตคุณเปลี่ยนไปเลยก็ได้นะ เช่นบางคนอาจจะ หางานทำเช่นแบบค้าขายออนไลน์ใช่ป่ะแบบลองทำขำๆหรือว่า มา เปิดท้ายขายของหรือว่าแบบลองขายของเสาร์อาทิตย์อะไรที่แบบ ทำเป็นงานรองอะที่ไม่ใช่งานหลักที่ทำอยู่ตอนนี้ค่ะ โอกาสมีมากๆเลยว่าวันหนึ่งอะคุณจะได้เงินได้ทองหรือได้บางสิ่งบางอย่างอะแซงงานประจำแซงงานหลักนะคะมันเหมือนในตัวคุณมีศักยภาพอะไรบางอย่างซ่อนอยู่ในตัวคุณแต่คุณยังไม่ได้เอาออกมาใช้ บอกเป็นในว่าการเปลี่ยนแปลงควรจะเข้ามาแล้วนะคะถ้าใครลังเลอยู่เปลี่ยนดีไหมทำดีไหมลองไหม พี่ไพ่ให้แนะนำแบบลองได้เลยเนาะ Three of Swords นะคะ <laughs> มากันทั้งน้ำตาเลยเนาะ ว้าว High Priestess นะคะ Four of Swords มันก็จะ หน่วงๆนิดนึงนะ โอเคค่ะใบสุดท้ายมาแล้ว Two of Swords นะ คนนี้เหมือนทำความผิดแต่ไม่สามารถพูดออกมาได้ ไม่สามารถเอื้อนเอ่ยอะไรบางอย่างที่อยู่ ในใจของเขาได้ มันเป็นเหมือนคนที่แบบว่า อันนี้เราเพิ่งได้ยินมาเหมือนกันแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นเคสประมาณนี้ คือเราได้ยินที่เขาบอกว่า บางที มันมีคนประเภทนี้นะคนที่ใจดีอะ จิตใจดีแต่อยู่ด้วยเรา toxic มันเป็น feeling ประมาณนั้นอะ ความหมายก็คือ เขาไม่ได้เป็นคนเลวร้ายอะไรนะจิตใจก็ดีอะแต่วิธีการทำของเขาที่เขาทำกับคุณอะ มันไม่ถูกต้องมันทำให้คุณเสียใจมันเป็นอะไรที่แบบ ทิ่มแทงใจอะ toxic มากๆ เราไม่แน่ใจว่าเป็นคำพูดที่เขาพูดจาเชือดเฉือนน้ำใจของคุณหรือเปล่านะคะ หรือว่ามันเป็นมาจากตัวเขาอะที่เขาเองก็เป็นผู้บาดเจ็บอะแต่แบบเขาไม่ได้มีความเข้มแข็งทางจิตใจมากพอ แทนที่จะรักษาอาการบาดเจ็บของตัวเอง แล้วก็แบบ เหมือนเขาเรียกอะไรฮีลเยียวยา แล้วก็ใช้ชีวิต ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ใช่ปะแต่เขาเป็นคนที่ ฉันบาดเจ็บเธอก็ต้องบาดเจ็บด้วย โดยที่เขาจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามนะคะ มันเป็น feeling ของคนแบบ จะบอกงอแงก็ได้อะ งอแงน้อยใจแล้วก็ คือเขาทุกข์อะเขาทุกข์มากๆ ทุกข์มากเสียจน ไม่สามารถมีความหวังใดๆในหัวใจได้เลย ทุกข์มากเสียจนแบบการเห็นคนอื่นมีความสุขเป็นความเจ็บปวดของเขาอะโห เศร้าเนาะ ทุกข์แบบ ทุกข์แม้กระทั่งว่าเวลาเขาหลุด กระทำอะไรบางอย่างที่ไม่ดีให้กับคุณนะ คือ มันเป็นวนลูปที่น่าเศร้ามากๆ คือเขาทุกข์เขาเจ็บ เขาเสียใจ เขาระบายออกมา เขาพ่นพิษใส่คุณ แล้วเขาก็เจ็บที่เขาทำแบบนั้นนะ มันเป็นลูป นรกมากๆเลยนะ แต่คือแบบเขายังไม่ได้มีความกล้าหาญที่จะแบบ ตัดวงจร อุบาทเนี่ยออกไปได้ ไม่รู้จะทำยังไง คือมันทุกข์ระทมซะจนแบบ มันหน้ามืดตามัวไปหมดเลยอะ แล้วก็เขาระดับความงอแงเขานี่คือ ขั้นสุด ที่เราเรียกว่าขั้นสุดเพราะว่า เขาไม่เห็นความทุกข์ของคนอื่นเลยนอกจากตัวเองอะแล้วบางทีบางครั้งเขาโทษด้วยนะ เขาโทษด้วยว่า เขาก็ทุกข์อยู่แล้วอะคุณยังมาทำให้เขาทุกข์อีก ทั้งๆที่เขานั่นแหละเป็นคนสร้างบาดแผลหรือว่าสร้างเรื่องราวบางอย่างให้เกิดขึ้น ถามว่า ถ้าเขาสามารถ รักษาจิตใจ คือคนมันจะขอโทษได้มันต้องมีจิตใจที่แบบ ยกระดับขึ้นมานิดนึงนะ ยากมากเลยที่คนกำลังเสียใจหรือคนที่กำลังทุกข์อยู่อะเขาจะสามารถ เปล่งหรือว่าพูดคำขอโทษออกมาได้ มันเหมือนน้ำท่วมปาก มันเหมือนแบบ คือเขาก็ดำดิ่งอยู่แล้วใช่ไหม คือตัวเองจะเอาตัวยังไม่รอดอะ การที่จะไปเยียวยาคนอื่นเลยเป็นเรื่องที่แบบ เกินไปมากสำหรับเขาเนาะ แต่ว่าถ้าโชคชะตายังเมตตาเขาบ้างเนาะแล้วแบบ มีแสงสว่างอันอบอุ่นเข้ามาในหัวจิตหัวใจเขาอะเข้ามาเยียวยาเขา หรือ ระยะเวลาทำให้ บาดแผลที่เขาบาดเจ็บอะ ค่อยๆดีขึ้นด้วยตัวมันเอง อะไรทำนองเนี้ย มันก็อาจจะมีความรู้สึกที่เมตตาต่อคนอื่นบ้างอะ เรามองว่าเหมือนเขารู้นะแต่ยิ่งพอเขารู้แล้วเขาทำไม่ได้เขายิ่งเป็นทุกข์ เป็นทุกข์กับตัวเอง มันเป็นความเศร้าที่เขาไม่รู้ตัวว่าเขานั่นแหละคือตัวเองทุกข์เหวี่ยงความทุกข์ให้กับคนอื่นแล้วก็พลังงานไม่ดีของเขาก็ดึงดูดเรื่องไม่ดีเข้ามามันเป็นวงจร น่าอนาถใจแบบเนี้ย วนไปวนมา แล้วก็แอบมองคนนู้นคนนี้มีความสุขเห็นก็ทนไม่ได้อีก อยากจะ ใช้คำว่าทุบทำลายก็ไม่รู้ว่าจะเกินไปไหมเนาะ แต่ถามว่าเขาทำได้ถึงขนาดนั้นไหม ก็มิอาจทำได้นะคะเพราะว่าแต่ละคนเขาก็จะมีเกราะป้องกันตัวเป็นของ ตัวเองคุณก็เช่นเดียวกัน คนที่ทำความดีก็จะมี วงรัศมีออร่าบางอย่างที่ปกป้องคุ้มครอง อยู่ประมาณหนึ่งอยู่แล้วนะคะหรือว่าอย่างน้อยอ่ะ ความสุขที่ตัวคุณมีอ่ะเวลามันกระเด็นมาโดนเขาบ้างอ่ะ มันเหมือนมันก็เรียกความรู้สึกอะไรบางอย่างที่มันมีอยู่ในตัวเขานั่นแหละคือผิดชอบชั่วดีความดีความงามคือคนเลวอ่ะ คนเลวมันไม่ได้เลว 100% แบบเลวสุดๆแบบไม่มีที่ตินะมันมีบ้างแหละความบางส่วนที่มันมีความดีแต่ด้วยความที่เขาอ่อนแอเขาดึงความดีออกมาใช้ไม่ได้ แต่ถ้าวันหนึ่งเขาสามารถเยียวยาได้แล้วสามารถ บอกอะไรกับคุณได้อะเราคิดว่าเขารู้สึกผิดนะ เรารู้สึกผิดรู้สึกเสียใจกับสิ่งที่ ได้กระทำลงไป แต่อย่างที่บอกคือเขาเองเขาก็ยังเอาตัวไม่รอดเลย เอาตัวไม่รอดพาตัวเองออกมาจากตรงนั้นไม่ได้ทั้งสับสนทั้งวกวนกับชีวิตทั้งเหนื่อยหน่ายคือ พูดไปก็น่าเศร้านะคือ เขายังเกลียดที่ตัวเขาเองเป็นแบบนี้เลยอะ เรามองว่าบางทีอะที่เขาทำไม่น่ารักใส่คุณอะ คือเขาอยากเป็นแบบคุณนะ อยากเป็นคนที่มีความสุขดีอะอยากเป็นคนที่ใช้ชีวิตได้อะแต่เขาทำไม่ได้แต่เขาไม่รู้ว่า ตัวเขานั่นแหละเป็นคนที่กักขัง สิ่งเลวร้ายในหัวในความคิดในความรู้สึกในหัวใจของเขาเอง หรือแบบ มัวแต่ มัวแต่ คลุกเคล้าน้ำตาตัวเองมากจนเกินไปอะจนลืมไปว่าตัวเขามีศักยภาพตั้งมากตั้งหมายที่จะ พาตัวเองออกไปจากตรงนั้นได้ เรารู้สึกเหมือนเวลาเขามองไปเขาอยากเป็นแบบคุณเขาอยากทำได้แบบคุณแต่เขาก็ยังไม่กล้าหาสักทีคือมันเหมือนแบบว่าทั้งรักทั้งชังอะในความรู้สึกของเขานะ แต่ไอ้ที่ชังเนี่ยเพราะว่าเขาชังตัวเอง เขาก็เลย เห็นคนอื่นเป็นแบบนั้นไปด้วยอะ รู้สึกก็คือขนาดตัวเองยังไม่ชอบตัวเองเลยอะแล้วจะเอาใจที่ไหนไปชอบคนอื่น แต่การที่เขาใช้วิธีที่ toxic กับคนอื่นอะมันก็ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะคะเขาจะต้อง อาศัยความกล้าหาญมากมายเลย เรา หวังว่าการที่อย่างน้อยเขาเดินเฉียดเข้ามาในชีวิตของคุณอะ การที่เขาได้รับ ความรู้สึกดีๆอะไรบางอย่างอะหรือว่า ได้เห็นแสงสว่างแม้เพียงเล็กน้อยอะหวังว่าเขาจะมีกำลังใจในการกลับเนื้อกลับตัว แล้วก็ อยากให้เขาเห็นคำตอบเนาะว่าคำตอบจริงๆมันไม่ได้อยู่ที่ไหนไกลเลยแต่ตอนนี้เหมือนอารมณ์เขาเหมือนแบบ เหวี่ยงอะเหวี่ยงคนนู้นทีเหวี่ยงคนนี้ที โมโหทุกคนเลย โมโหใครหลายคนบนโลกแต่แบบไม่คิดจะเปลี่ยนวิธีการที่ตัวเองทำมันมีความยึดมั่นถือมั่นอะไรบางอย่างที่ มันผิดเนี่ย แล้วเขาก็ยังรู้สึกว่าไอ้สิ่งที่ทำถูกนะทั้งๆที่หลายๆคนก็บอกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วนะ มันไม่ถูกต้องนะ เขาก็ยังแผลงฤทธิ์อะเนาะยังแสดงอิทธิฤทธิ์ยัง ดื้อเนาะยังดื้อยังรั้นยังทำ ทั้งที่ คือถ้าสิ่งนี้มันเป็นคำตอบอะถ้าการที่เป็นคน toxic แล้วมันได้มาซึ่งทุกอย่างอย่างที่เขาคิดอะ มันคงได้ไปนานแล้ว แต่นั่นแหละค่ะยิ่งดื้อเท่าไหร่บางทีอาจจะต้องได้รับบทเรียนหนักๆก็ได้เนาะ คนนี้เขาไม่ค่อยเห็นค่าของตัวเองนะเขาเลยไม่ค่อยเห็นค่าของคนอื่น แต่ก็ยังดีที่เขาก็ยังมีใจที่มีส่วนที่ดีอยู่ในใจอยู่นะ คืออย่างน้อยอะ ทำผิดก็รู้สึกต่อให้ปากหนัก หรือว่าอายที่จะพูดจะบอกจะขอโทษเนี่ย ก็ยังดีอะดีกว่าแบบบางคนมันจะ ใจหินถึงขั้นว่าแบบผิดชอบชั่วดีไม่รู้เลยอันนี้คือเขารู้แต่เหมือนแบบ ผิดถูกรู้หมดอดไม่ได้หรือว่าแบบไม่สามารถออกมาได้ณตอนนี้เนาะอนาคตไม่แน่ อนาคตเขาอาจจะมีโอกาสหลุดรอดออกมาจากสถานการณ์ตรงนี้ได้ แต่ตอนเนี้ยเขาน่าจะ เหนื่อยอะเหนื่อยแล้วก็หมดแรงกับสิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่ ปัญญาอาจจะ เกิดขึ้นตอนที่เขาทุกข์สุดๆเลยก็ได้นะคะ หวังว่าให้เป็นเช่นนั้นเนาะ เราว่าวันหนึ่งถ้าเขามีความสุขมากพอ เขาอยากทำตัวให้ดีกว่านี้นะ แล้วก็ไอการกระทำที่ไม่น่ารักทั้งหลายแหละที่เขาเป็นนะเขาก็ไม่ได้อยากทำหรอก มันเหมือนดูง่ายนะเวลาเขาทำตัว toxic อะแต่ว่า มันก็เหมือนที่เขาหลอกตัวเองเหมือนกันอะการไปทำร้ายคนอื่นมันจะทำให้คนนึงกินอิ่มนอนหลับได้ยังไงเนาะ มัน หลอกใครก็ได้แต่มันจะหลอกตัวเองไม่ได้เขาจะรู้อยู่แก่ใจว่าเขาทำอะไรลงไป แต่เขาจะยอมรับหรือไม่นั้นอีกเรื่องหนึ่ง หวังว่าวันหนึ่งเขาจะมีแสงสว่างมีหนทางให้เขาได้พบเจอ หรือ อย่างน้อยมีบางสิ่งบางอย่างเป็นปาฏิหาริย์ที่ทำให้แบบจิตใจของเขาดีขึ้น ลึกๆแล้ว ไม่ได้แบบเป็นคนที่แบบเลวมาโดยกำเนิดนะแต่เหมือนแบบ พ่ายแพ้ต่อกิเลส พ่ายแพ้ต่อปัญหาพ่ายแพ้ต่อโชคชะตา เหนื่อยไปหน่อยเหนื่อยเกินไป เหนื่อยเกินไปแต่มันก็ไม่มีใครมีสิทธิ์ที่จะเอา เงื่อนไขหรือว่า ข้อผิดพลาดใดๆที่เกิดขึ้นกับตัวเอง ไปโยนให้คนอื่นเช่นเดียวกันนะเนาะ ถ้าในท้ายที่สุดแล้วอะค่ะ ในวันหนึ่งที่จิตใจของเขาฟื้นฟูดีพอ เขาอาจจะไม่ได้ขอโทษเป็นคำพูดนะแต่เขาจะขอโทษเป็นการกระทำนะคะ ยากที่สุดที่เขาจะทำก็คือ ให้อภัยตัวเองแล้วก็ก้าวออกมาให้ได้ เรามองว่าเขาจะในท้ายที่สุดของ ละครเรื่องนี้นะ คือเรามองว่าเขาจะกลับตัวได้แต่จะใช้เวลาหน่อย แล้วก็ เช่นถ้าเขาเคย ไม่ดีกับคุณใช่ป่ะคะเคยพูดแรงๆอะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะค่อยๆสอบลงมันอาจจะไม่ได้หายไปทันทีนะแต่มันอาจจะแบบค่อยๆสอบลง จนวันหนึ่งอะถ้าใจเขาแบบ อิ่มแล้วก็มีความสุขพอคราวเนี้ย มันจะแปลเปลี่ยนเป็นความน่ารักได้แล้ว เรารู้สึกได้ถึงความพยายามของเขาเหมือนกันนะ รู้สึกอึดอัดแทนเลยเหมือนแบบมันเป็นการสู้รบปรบมือที่แบบสู้กับตัวเองสู้ไปเหนื่อยไปเนาะ แถมยังแบกความผิดที่ตัวเองก่อไว้อะเยอะแยะมากมาย แต่เราคิดว่าคุณมีส่วนในการที่ทำให้เขาตัดสินใจว่าเขาอยากเปลี่ยนแปลงอะไรสักอย่างนะ ถ้าคุณ ให้เวลาเขาได้สักหน่อยเดี๋ยวคุณจะค่อยๆเริ่มเห็นการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น แต่คำขอโทษอาจจะไม่ได้ออกมาเป็นลักษณะคำพูดนะคะแต่จะเป็นลักษณะการกระทำที่ คือถ้าเขาเคยร้ายอ่ะมันจะค่อยๆเบาลง จนวันหนึ่งถ้าใจเขามีความอ่อนโยนมากพออะค่ะ เขาก็จะสามารถกลับไปเป็นคนปกติที่แบบ ไม่จำเป็นต้องทำลายคนอื่นเพื่อที่จะเอา ยาพิษออกจากตัวเองอีกต่อไปอะแยกแยะได้เนาะ สงสารก็สงสารเนาะสงสารทุกคนเลยคนที่โดนทำก็สงสารคนที่ถูกทำก็สงสาร ก็เป็นกำลังใจให้นะคะหน่วงๆนิดนึงเนาะ ขอบคุณที่รับฟังนะคะรับไว้เฉพาะสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขถ้าไม่ใช่ทิ้งไว้ตรงนี้ได้เลยค่ะ หวังว่าคงจะได้พบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะคะสุขกายสุขใจนะบาย